3 2 1 ไป
รอคีรีฮะ
ส.ใจรัก ปรับแกนยอดนิดนึงนะครับ ทีมงานของส.ใจรัก ก็ในดำปื้อปื้อ โยกออกเอ็นออก โยกติดเรียบร้อย หัวไฟแยมเลยนะครับส.ใจรัก หัวไฟก็แยมเลยนะครับ
บั้งไฟโย
293 เพียง
ในกลุ่มควันนะครับบั้งไฟ
ควันยัง ปูดปานเป็นระยะนะครับ หางที่ ลุ้นกันไปลุ้นกันไปนะครับ
เบิ่งบังไม้นะครับ
หัวด้านขวาหางด้านซ้ายควันยังติดอีกนะครับส.ใจรัก ใส่หัวเป็นตัวน้ำทางหางเป็นตัวตามใส่คุ้มควันนะครับ ลักกี้สาวพรนิมนต์เคลื่อนออกไปเลยนะครับ โยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา120 คะแนนครับ องศานี่ตรงๆนะครับตรงๆ มีความเบาโยกเบาๆวนเบาๆตีเป็นวงกว้างๆในจังหวะนี้นะครับ
เวลาตุตัวนะครับฟังนี่มันบังก็ขามนะครับ
150 ผ่านไป โยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ลงไกลนะครับพี่น้อง ผมไฟบางนี้เคลื่อนออกขวามือนะครับก็ได้เคลื่อนออกซ้ายเพราะลมบ่มีนะครับ ตาเป่านี่ชัดเจนแล้วนะครับ เวลาในตอนนี้180 คะแนนผ่านไป
180นะครับ
หัวด้านซ้ายหางด้านขวา ส.ใจรัก
บั้งต่อไปเป็นสอพรพิมลนะครับ แล้วก็ไล่วินสิงห์หนองบวบนะครับปิดท้ายนะครับ เหลืออีกสองบั้งนะครับ
200 คะแนนผ่านไป ลงแม่ผ่านอย่างเดียวนะครับ ส.ใจรัก ยกไก่นะครับ ไปบางทีเคลื่อนออกขวาไม่ได้เคลื่อนออกซ้ายนะครับ
โอ้นี่ดิ นี่เสื้อนี่เลยนี่ มากำลังจะขามหัวนะครับ กำลังจะขามหัว
200ครับ30คะแนนผ่านไป
ขามงานนะครับ ขามหรือว่าขาม ตรงๆเลยนี่
โยกเบาๆวนเบาๆกัน ถือว่าแน่นอนของเขาอยู่นะครับ รถใช้ทาบไปนานนะครับเปิดแก้กันเลยทันครับตัวเลข90 300นะครับ ใจรัก
ขามงานมัน
260 คะแนนผ่านไป
ขามงานมัน ใส่ละ
ชัดเจนตลอดทางนะครับหัวด้านซ้ายหางด้านขวา เบาแน่นอนของคนนะครับ
เบาบ่พอบ่ติดอยู่จังซี่
สอพรพิมลหากันเป็นไล่ถึงหนองบัวนะครับ
เห็นอยู่บ่ปัก เออถ้าสมมุติแล้วบ่บิดบ่เป็นสายตาเทีย
อยู่ที่หัวนี่
เออ
ตรงๆเลี้ยวไป
ขามงานมัน
เบาเป็นเบา
อย่างเดียว คุยกันหลังไม่เลยนะครับ
เนี่ย
ย้ายกันเลยครับ
ว่ากันอีกอ่ะ คุยตัวมันผ่านเหรอ
ลานตกลงไกลไกลรอง300ครับ
เบาลงก็ว่าเป็นว่าเนี่ยเทวดาพุ่น
โอ้
นี่ฮอดบ่เออ
นี่บัวไฟ
พอใจรักนะครับ
ฮอดบ่จริง
โอ้ย
ว้าย
ตามแล้วนะครับ
โอ้
ยิงเบิ่ง
นี่คือ
ย
เว้ย
แอเทวดาพุ่นเลยเว้ย
วิดงานมัน วิดงานหรือบ่วิดงาน
อากาศมันดีแล้วเดี๋ยวคุณว่ามันเป็นหมอกไฟว่าจะมีบ่ติงอยู่ตัว มันก็ไหล
300ครับ30 คะแนน
แต่ละโอ้ยมันบ่เบาถึงดอก
คุยกันครับคุณงานของ การตลาดด้วยนะครับเพื่อมันจะได้ทำกัน
เนี่ยต่างหอบ่ติงจุโลจุโลอยู่ ไม่ยังสวด
พอใจรักนะครับโอ้
โอ้ดีแล้ว
วิดงานมานี่ วิดงานหรือวิดเฮ้ามานี่
เราดีจะเกิดนะครับเลข50ประธานแล้วนะครับ
เตรียมแลนก่อน
50ก็ไปแล้ว
เตรียมลบก่อน
อันใดโอ้ย
น้องใกล้ๆเลยด้วยตอนนี้ แมงตอม
โอ้ยดังเลย
โอ้ย ลบก่อนลบก่อน
หางแม่
หลีกหลีก
ลงน้ำเลยพี่น้องลงไกลนะครับเลข 70 ประธานแล้ว
ยางน้ำเธอว่าท่านเนี่ยกูเสียอีก 500ก็แล้วว่าแล้วกู 500
บั้งแรกแต่ว่าเป็นบั้งไฟแน่นอนล่ะแต่ว่าเป็นบั้งแรก บ่เป็นไฟสดเด้บ่สด
หางมันโกงรับลมอยู่
ครับเต่าคะแนนมา
โอ้ตกน้ำ ได้ทุกวินะครับ ตกภูเขาบน ตกภูบ่
410 คะแนน
410 คะแนนนะครับส.ใจรัก
แจ้งตัวเลขราคาที่เราเอาไปฟังนะครับ
ไปแนมไปก็ยังเห็นโตใหญ่มันทางเบา
โอ้ยหวานว่าเตียงกูจะว่ามันเป็นบั้งไฟอีกบ่
ทางไปที่น้องบัวนะครับ
ส.ใจรักนะครับบางเมื่อกี้410 วิ